สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เราใช้งานอยู่ ถ้ารู้สึกว่าช้าสมัครแพ็กเกจแรงแล้ว แต่ทำไมใช้งานเน็ตได้น้อยนะคะ อย่าลืมตรวจเช็คดูด้วยค่ะ ว่าเราได้เปิดตัวประหยัดอินเทอร์เน็ตไว้หรือเปล่าค่ะ ถ้าเปิดไว้นะคะ ให้ปิดด้วยค่ะ ถึงจะใช้งานในโหมดความเร็วได้นะคะ มาดูวิธีกันค่ะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่สมัครแพ็กเกจเน็ตแรงๆ แล้วทำไมใช้งานเน็ตถึงช้าจังนะคะ ให้เข้าไปเช็คที่ตั้งค่าตัวเครื่องค่ะ หลังจากนั้นให้ไปที่หัวข้อการเชื่อมต่อ แล้วไปที่การใช้ข้อมูล แตะเข้าไปได้เลยค่ะ สังเกตหัวข้อตัวนี้ค่ะ ตัวประหยัดข้อมูลได้กดเปิดไว้นะคะ ถ้าเรากดเปิดไว้เมื่อไหร่นะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตของเราที่ใช้งานอยู่นะคะ ก็จะใช้ในโหมดประหยัดทำให้การใช้งานเน็ตแต่ละครั้งนะคะ ไม่ได้แรงตามที่เราต้องการนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะใช้เน็ตที่มันแรงๆ แล้วคุ้มๆนะคะ กับแพ็กเกจที่เราสมัครมา ให้ปิดฟังก์ชันนี้ไว้ค่ะ ไม่ต้องประหยัดนะคะ ถ้าเดือนนี้เหลือนะคะ เดือนหน้ายังไงก็ต้องสมัครแพ็กเกจใหม่ เขาไม่สะสมให้เรานะคะ คือหมดรอบก็คือตัดทิ้งนะคะ เน็ตคงเหลือทำอะไรไม่ได้นะคะ คือเหลือก็คือต้องทิ้งอย่างเดียว เวลาที่เราสมัครแพ็กเกจแต่ละเดือนนะคะ เน็ตเหลือนะคะ ไม่ได้ทบไปในเดือนถัดไปนะคะ ใครที่ใช้ในโหมดประหยัดนะคะ โหมดนี้จะทำให้เราใช้งานอินเทอร์เน็ตช้าลงค่ะ สำหรับการเปิดตัวประหยัดข้อมูลนะคะ จะทำให้เราใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อยู่นะคะ แต่ว่า Data จะได้น้อยนะคะ ความละเอียดนะคะของรูปภาพของวิดีโอนะคะ ที่เราดาวน์โหลดขึ้นมานะคะ จะทำให้ความละเอียดมันต่ำลงเนื่องจากว่าเราใช้งานในโหมดประหยัดอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ